ทางซ้ายขวามีครับตรงกลางมีทางเลือกเปิดขึ้นมาจังหวะนี้โล่งๆครับโอ้โหหน้าบุ๊เซฟแล้วครับผมเอาละครับมีเซฟจ่อๆให้เห็นเหมือนกันครับบุฟฟ่ตนี่เปิดมาจังหวะนี้ไปที่เอฟเป้ไหลขึ้นมาที่ไปเลยครับไปเลยยอดมาลงล่องมันเซฟอีกแล้วมาดีโค้ด้วยเอ็มได้อย่างนี้ ข้ามาสวยครับเดวิดเดวิดตั้งป้อมแล้วบอมเข้ามาตั้งหว่านี้ได้โคกงเซฟอีกแล้วครับผมเอาว่าบินว่าเกมนี้กลัดมาสวยครับจังหวะนี้ของลูกบักโยกขึ้นมาได้โคกงน้ำใจปั๊บอีกแล้วโอ้โหมาดีซ้ายว่ะซ้ายว่ะบัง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 ฝ่ายมือมุมกฟันก็ยังเซฟเหมือนเดิมครับบังไม่อยู่ยังนีบังไม่ทันไม่ใช่บังไม่อยู่เกือบคุ้งเข้าครับ

เลยได้ไงลูกนี้เทฟได้ไงเลีทยงเต็มเต็มฮะ